สวัสดีครับเฝ้าไร่พระเครื่องนะครับ วันนี้นำเสนอเหรียญเจริญพรนะครับ หลวงปู่เร็วนะครับ ฉันทโกนะครับ วัดหนองโนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ปี54นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ มาพร้อมของเดิมเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่เร็วนะครับ มีหมายเลขนะครับ ด้านหน้าเขียนว่า เจริญพรนะครับ ด้านบน เป็นรูปครึ่งองค์ของหลวงปู่นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ แล้วเขียนว่าหลวงปู่เร็วฉันทโก วัดหนองโน ตำบลสำโรง อำเภอนาสวนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เหรียญนี้นะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับ ชอบ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ